สวัสดีครับผมพายามทีบีเอ็มยิมครับ
อ่ะเป็นไงวันนี้เจอใครครับ
เจอ กล้าณรงค์
หน้ากระดาน ชื่ออะไร
กล้าณรงค์ครับ
อ่าวันนี้เราตัดเชือก
ครับ
ถ้าชนะนี่ก็คือชิงเลยดิ
ครับ
อ๋อชิงเข้าไปชิงชนะเลิศเลยนะ
ครับ
อ่ะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยห้า
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อกี้
เกินจุดสองครับ
ลองซ้อมอยู่ทีบีเอ็มยิมนะกี่วันซ้อมมา
ครับ สามารถสามารถที่จะ
เราเป็นมวยสไตล์
มวยครบเครื่องครับ
คู่ต่อสู้เห็นเขาไหม
เห็นครับ
คิดว่าเคยเคยชกกับเขาไหม
ไม่ครับ
คิดว่าเขายาวกว่าเราหรือเตี้ยกว่าเรา
หน้าเท่าเท่ากัน
อ่ะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
ไป
เอ้ย
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสองครับ
ปีนี้อายุ
สิบเจ็ดครับ
ผลงานเป็นไงล่าสุดชกกับใครไว้
ชกกับฉลามเงินครับ
ที่นี่นะ
ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
กระบี่ครับ
อ้าวคว้าไฟครับเชียร์นะวันนี้
ฝาก เป็นมวยชาวกระบี่เป็นกำลังใจผมด้วยไฟต์นี้จำเป็นแน่นอน
โอเคโชคดีครับผมไป
สวัสดีครับผมกล้าลงพันพินิจครับ
วันนี้ ชนะก็คือไปรอชิงเลยนะ
ครับ
คู่ชกเราเคยเจอของเขาไหม
ไม่เคยครับ
แหมยาวเหลือเกินนะเราสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบเอ็ดครับ สิบห้า
เมื่อกี้เกินไปเท่าไหร่ช่าง
จุดแปดครับ
จุดแปดวันนี้ร้อยห้านะ
ครับ
ชกอยู่ประจำมั้ง
ใช่
อ่ะสามฟอร์มหลังเป็นไงชนะรวดไหม
ชนะด้วยครับ
ชนะรวดนะล่าสุดชนะใครวันนั้นที่นี่
เพชรพยัคฆ์ครับ
เพชรพยัคฆ์วันนี้เจอกับเอนี่ไม่เคยเจอแน่นอนพลายงามเนี่ย
ใช่ครับ
เขามีอะไรบ้างที่เห็น
หัวเข่าครับ
ของเรานี่สไตล์ไง
ครบเครื่องครับ
เขาเครื่องนอกในได้เถียงโต้ตลอดนะจากจังหวัดทุกจากจังหวัดไหน
ใช่ครับ ชุมพร
อ่ะชุมพรก็ว่าไปครับเชียร์นะครับคู่แรก
เต็มที่แน่นอนครับเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชาย